นอกจากฟุตบอลที่ต้องลุ้นว่าจะได้ไปโอลิมปิกหรือไม่นะครับวอลเลย์บอลนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ
โอ้โหลุ้นเหนื่อยนะครับตัวผู้เล่นที่กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยก็สภาพร่างกายเนี่ยก็ยังต้องฟื้นอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าโค้ชก็เชื่อมั่นนะครับว่าถ้ารวมตัวได้เนี่ยไม่มีใครสู้เราได้เหมือนกันนะครับผู้ชมครับหัวหน้าผู้สอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยยอมรับว่าโอกาสการไปโอลิมปิกเกมของทีมสาวไทยไม่ง่ายนะครับแต่ถ้าหากตัวหลักสภาพร่างกายฟิตสมบูรณ์ก็น่าจะสู้ได้พร้อมทุกทีมครับ นี่เป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมวอลเลย์บอลหญิงครับที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาโดยสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็เปิดให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าทำข่าวครั้งแรกนะครับก่อนเดินทางไปแข่งขันเนชั่นลีกสัปดาห์แรกที่ประเทศบราซิล สำหรับการฝึกซ้อมรอบนี้ครับได้นักกีฬาตัวหลักกลับมาฝึกซ้อมทั้งหมดรวม 22 คนนะครับขาดแค่เพียวอัชราพลคงยศที่ป่วยและก็ปิยนุชแป้นน้อยที่ยังไม่ได้เดินทางกลับมาจากเล่นลีกที่อาเซอร์ไบจานนะครับส่วนตัวหลักที่เล่นลีกญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ต่างกลับมารวมฝึกซ้อมกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา โดยโค้ชยะบอกว่าขณะนี้ทีมยังไม่พร้อมเต็มร้อยนะครับหลายคนมีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งชัชชุอรโมกศรีพรพันธ์เกิดป่าและก็เพียวอัชราพรคงยศที่ยังไม่ทราบว่าป่วยเป็นอะไรนะครับสำหรับเป้าหมายสูงสุดของทีมกับการคว้าโควต้าโอลิมปิกยอมรับว่าไม่ง่ายเพราะในทวีปเอเชียก็ยังไม่มีใครได้ไปเลยนะครับเชื่อว่าทุกทีมก็จะมาแบบฟูลเต็มโดยทีมไทยเนี่ยต้องทำผลงานที่ดีที่สุดเป็นอันดับแรกครับ
แต่ก็เป็นห่วงเนี่ย อาการของคนที่บาดเจ็บเท่านั้นเองที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่บาดเจ็บเนี่ยผมว่าก็ สู้ได้กับทุกทีมนะครับสู้ได้กับทุกทีมเพราะว่า เรื่องทีมเวิร์กเรื่องอะไรเนี่ยเขาเล่นกันมานานโดยเฉพาะที่ ผู้นะครับผู้ก็เป็นมือเซตที่รู้ใจทั้งนักตบทุกคนด้วยผมก็มองว่า ตัวเซต เป็นสิ่งที่เป็นตัวที่สำคัญนะเป็นแม่ทัพ
ก็สนุกดีค่ะ ก็มันเหมือนแบบว่ามันเป็นแบบมันมี challenge ใหม่ ๆ ให้เราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอใจนะคะ เพราะว่าทีมเราก็ตั้งเป้าว่า คือแบบมันเป็นดิวิชั่น2ก็จริงแต่ว่าคือเราก็ตั้งเป้าว่ายังไงเราก็ต้อง พยายามคว้าแชมป์ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็ดีใจค่ะ ก็สำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นก็โอเคนะคะ เพราะว่า ทั้งอาหารดีเมืองดีผู้คนดีอะไรเงี้ยค่ะมันรู้สึกโอเคมากๆค่ะ ก็ตอนนี้เราก็เพิ่งจะได้รวมทีมกันแบบสดๆร้อนๆก็ถามว่า 100% ไหมมันก็ตอบตามตรงว่าก็ยังไม่ร้อยแต่ว่าก็พยายามปรับจูนกันให้เต็มที่ค่ะ
สำหรับโปรแกรมเนชั่นลีกสัปดาห์แรกครับทีมสาวไทยจะไปแข่งขันที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับ 16 พฤษภาคมเวลา 3:30 นนะครับไทยพบกับสหรัฐอเมริกา 18 พฤษภาคมเวลาเที่ยงคืนไทยพบกับเซอร์เบียครับ 19 พฤษภาคมเวลา 7 โมงเช้าไทยพบกับแคนาดาแล้วก็ 20 พฤษภาคมเวลา 3:30 นนะครับไทยพบกับเกาหลีใต้ครับ แล้วก็ต้องติดตามให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะ